Audio Jungle.
พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมช่างเข้าตำบลทิพรสตาคลี เตรียมขุดลอกคลอง พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิทูลคลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ร้อยตำรวจโทพิทักษ์พันงิ้ว เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นายนิมิตยืนยง ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด เดินทางไปที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านไทยอาสา ตำบลลาดทิพรส อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายชำนาญ เหลืองบำรุงรักษ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เขตอำเภอตาคลี นายอมรเทพแก้วอุบล ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลลาดทิพรส ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นำลงพื้นที่พร้อมอธิบายสภาพปัจจุบันของอ่างเก็บน้ำยายทองเลื่อน มีพื้นที่ทั้งสิ้น สามสิบสอง ไร่ มีความกว้าง สองร้อยหกสิบสอง เมตร ความยาว สองร้อยแปดสิบแปด เมตร ความลึก หก เมตร ความจุปริมาณน้ำ สี่แสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร จะสามารถใช้น้ำในพื้นที่ทางการเกษตรได้ถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีประตูน้ำเข้า มีฝายน้ำล้น แต่ในอ่างเก็บน้ำไม่มีน้ำ ชาวบ้านขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ช่วยขุดลอกอ่างเก็บน้ำยายทองเลื่อน ให้ลึกลงไปอีก สาม เมตร จะได้สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้น รวมเป็น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตร พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มอบหมายให้ นายนิมิตยืนยง ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จัดส่งคณะช่างเข้ามาสำรวจพื้นที่คำนวณปริมาณ ดิน น้ำ รวมทั้งออกแบบดินที่ขุดลอกขึ้นมาจะนำไปทิ้งที่ใด โดยให้กำหนดให้ชัดเจน ซึ่งในการดำเนินการทั้งหมด ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ ประสานกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในการดำเนินการในเรื่องงบประมาณ และขออนุญาตทำการขุดลอกต่อไป ให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
ได้เท่าไหร่เราขุดลึกลงไปเท่านั้นแหละ
อย่างถ้าอบตอยากจะ
เออ
ลึกเท่าไหร่เรา
เติมถนนส่วนที่สิบกิโลอบต
ดินได้เท่าที่ทิ้งได้
อบต
คือดิน
เท่าไหร่เราเอาลึกเท่านั้น
ฝ่าย
ดินไปได้เท่าไหร่ก็ลึกเท่านั้น
ต่อ
ลึกเท่านั้น
ใช่ไหม ดิน
ใช่ว่า
ดินไปได้เท่าไหร่ก็ลึกเท่านั้น
เออใช่อบตก็สมทบในส่วนกิโลเมตรที่ห้าไปงั้น
ค่าขนย้าย
เออ
จะได้ถนนเต็มเส้น
ถ้าได้เนี่ยคุยได้ผมเชื่อว่าอบตก็เอาอยู่สมาชิก
เอออบตก็ไปทำเป็นแผน
เพราะ
ก็เอา
สองไว้
ว่าเพราะว่าถนนที่นั้นเป็นสายหลักของเขาเลยอ่ะตรงตรงตรง
อืม
เอาว่าที่นายกที่จะเข้ามาฟังนะ ถ้าเข้ามารอบหน้าต้องสมทบกันแล้วเนี่ยค่าค่าค่าขนย้ายดินเนี่ย
เออ
ย้ายเครื่องจักร แต่มันจะได้ถนนครบเส้น
โอเค
บางทียกทหารเก่าสักอย่างเนาะทำได้นะ
อันนี้สวยมาก อันนี้อันนี้สำรวจให้ไว
ได้ครับ
นะเดี๋ยวเราบวกเข้าไปกับไอ้ยี่สิบเอ็ดโครงอ่ะ
ก็อันนี้ผมยินดีที่
ที่เดี๋ยวทีมสำรวจชุดนี้มันสำรวจ
เออเอาเอานี้
แต่ตัว
ไป
อันนี้
นี้เข้าไปในโค้งที่ยี่สิบสองไปเลย
ไอ้รอบเนี้ยเผื่อ
แต่ถ้าเป็นหกห้าผมยินดีเอาผมลงสองล้านอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรเอาไปลงตรงอื่น ลงตรงอื่น
รวมกันมา
เอาไปเก็บตกเอาสี่ล้านเอาไปเก็บตกไอ้นี่เดี๋ยว
เก็บตกรายย่อยใหญ่ๆเดี๋ยว
จัดการให้หมด
ครับ
อบตจัดการ
แต่นี้ถ้ามันไปรอบรอบเงินเหลือจ่ายถ้าได้มาเราก็ทุ่นเงินไปเยอะ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดโครงอันนี้ใส่ไปอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง เพราะมันคำนวณง่ายเพราะว่าไอ้ที่เอาไปขอเงินเหลือจ่ายมหาไทยเนี่ยเรา
ใช่ใช่
เอาโครงที่มันคำนวณง่าย
ครับ
สองไปก่อน
ได้แบบได้อะไรไว
ใช่เพราะเมื่อ
เออได้แบบไว้ไอ้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็เพิ่มแผนหกสี่เราแล้วก็โปะหก
เพราะเมื่อกี้ที่
เอกเอกสารนทรอะไรก็มี
ห้า
เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง